สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรานะคะ มาจากโรงเรียนสตรีศาสนุปถัมภ์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ท่องเที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์ในเมืองยะลากันนะคะ ไปกันเลย
และนี่นะคะเราก็อยู่กันที่สนามโรงพิธีช้างเผือกเราไปชมดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะ
ณ ที่นี่มีสถานที่ที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยนะคะ และนี่ก็คือสนามโรงพิธีช้างเผือก เคยใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีน้อมเกล้าถวายช้างเผือก พระเสวสุรคชาธาน แด่พระบาทสมเด็จพระพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภายในสวนสาธารณะมีศาลากลางน้ำ รูปปั้นสัตว์ต่างๆ และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของจังหวัดค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อคะ
และจากนี้นะคะเราก็ไปดูเกี่ยวกับการทำผ้าสียะลาบาติกนะคะ
ผ้าศรียะลาบาติกก็มาจากฝีมือภูมิปัญญาชาวมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยการใช้เทคนิคการพิมพ์ลายบนผืนผ้าด้วยบล็อกไม้และแกะสลักเป็นลวดลายต่างๆ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือ วัดคูหาภิมุขตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลา เป็นวัดที่สำคัญและเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดยะลา ภายในวัดมีถ้ำใหญ่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ พระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ นอกจากนี้ยังมีหินงอกหินย้อยสวยงาม และน้ำใสสะอาดไหลรินจากโขดหินค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของผ้าสีมายานะคะ ก็คือการนำเอาดินที่อยู่ภายใต้ภูเขากำปั่น สีที่ได้จากดินมายานั้นเป็นสีส้มคล้ายๆสีอิฐ ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ และมีความคงทน นอกจากนี้ยังมีผ้ามัดย้อมที่ทำจากแก่นไม้ขนุน ฝักราชพฤกษ์ ใบหูกวาง ใบลองกอง เปลือกมังคุด สามารถนำมาทำเป็นสินค้า เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าคลุมผม ผ้าพันคอ